สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเพจรับจองรถ MG BY ผู้การอุเทนค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมผู้การอุเทนนะครับ ก็วันนี้เรามีโปรโมชั่นของตัว MG HS หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ รุ่น X ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พิเศษสุดสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ดาวเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ฟรีชุดแต่งรอบคัน เฉพาะเพจรับจอง MG BY ผู้การอุเทนเท่านั้นนะครับผม
เดี๋ยวเราไปรับชมรถภายนอกกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าค่ะ เราจะเจอกับตัวโลโก้ MG ด้านหน้าค่ะ พร้อมกับกระจังหน้าสีดำแบบนี้ค่ะ ดีไซน์สวย พร้อมกับช่องรับลมเพื่อระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดีค่ะ และด้านข้างตรงนี้ค่ะ จะเป็นโครเมียมตามสไตล์ของ MG เลยค่ะ ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี และก็ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ค่ะ และที่เห็นวิ่งวิ่งอยู่ตรงนี้คือไฟเลี้ยวแบบ Sequential แบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบไฟตัดหมอกแบบโครเมียมค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราลืมตัวนี้ไป เนี่ยค่ะ เรดาร์ป้องกันการชนด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ เรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างค่ะ เราจะเจอกับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ซีรีส์ยาง สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนค่ะ เรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ เป็นสีแดงแบบนี้ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นไฟเลี้ยวตรงกลาง ด้านล่างจะเจอกับตัวรมดำแบบนี้ พร้อมกับกล้องมองรอบคันค่ะ ด้านบนค่ะ จะเจอกับแหลกหลังคาที่เป็นสีเงินแบบนี้ค่ะ ยาวๆเลย ตัวเปิดประตูค่ะ ด้านเปิดประตูตัวนี้จะเป็นโครเมียม พร้อมกับกุญแจอัจฉริยะค่ะ ช่วงล่างบ้างค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็น MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วงล่างด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็น multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ด้านเปิดประตูของผู้โดยสารแถวที่สองหรือตอนหลังก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ล้อ ล้อด้านหลังก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว เช่นเดียวกัน ซีรีส์ยางก็ สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างค่ะ ท้ายรถค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลังจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ shark fin ด้านบนค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกัน ตัวไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟท้ายดีไซน์สวย เป็นแบบ แอล อี ดี และไฟท้ายแบบ Sequential ค่ะ ไฟเลี้ยวแบบ Sequential ค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ตัวฟอนต์ค่ะ จะเป็น เอช เอส iSmart ค่ะ จะมีระบบ iSmart มาให้ด้วยค่ะ โลโก้ตรงกลาง กล้องช่วยถอยจอดค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังช่วยกะระยะถอยจอด สี่ จุดค่ะ ดีไซน์สวย ไฟท้ายสวยมากเลย เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้าค่ะ ประตูภายในห้องสัมภาระเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็สามารถขึ้นไปนั่งได้ง่ายๆ สะดวกสบายค่ะ สามารถวางของวางสัมภาระได้ง่ายๆเลยค่ะ ผู้รีวิวเองหนักประมาณ สี่สิบ เกือบ ห้าสิบ กิโล ก็สามารถนั่งได้แล้ววางของได้จุได้เยอะด้วยค่ะ มาพร้อมกับตัวบังตัวของห้องสัมภาระค่ะ วางของ พร้อมกับไฟส่องสว่าง ภายในห้องสัมภาระค่ะ ด้านนี้ ลงมาเลย ตรงนี้ค่ะ เราเปิดขึ้นก็จะเจอกับช่องวางของ วางของได้ง่ายๆ สะดวกสบาย ด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่ ล้ออะไหล่ค่ะ ใช้งานง่ายเก็บงานง่ายด้วย ประตูแบบไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ตัวนี้จะเป็นแก๊สโซฮอล์ อี สิบ ขีด อี แปดห้า ค่ะ และรองรับตัว เก้าหนึ่ง ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารแถวที่สองหรือตอนหลังกันค่ะ โอ้ยขึ้นมาได้เลย เจอกับภายในก็สวยงามมากเลยค่ะ ภายในดีไซน์สวยเป็นสีแดง สีเดียวกับตัวรถเลย และที่สำคัญก็จะมีด้าย แบบนี้ให้ดูหรูหราและสปอร์ตไปในตัวค่ะ น่าใช้มาก พนักพิงแขนก็วางได้ง่ายกว้างขวางค่ะ เป็น soft touch นิ่มๆ นี่ก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้สองช่องค่ะ สามารถเก็บของได้ง่ายๆ เหลือเฟือเลย ไม่ใช้เราก็สามารถพับเก็บได้ค่ะ ตรงกลางจะเป็นเบาะหนังสีดำ มาทางด้านหน้าค่ะ เราจะเจอกับตัวช่องปรับอากาศสองช่องค่ะ ซ้ายขวา ช่องเสียบ ยู เอส บี สองจุดค่ะ สวยมากเลย และด้านบนค่ะที่เห็นใสๆค่ะ ตัวนี้จะเป็น Panoramic Sunroof ค่ะ ที่เก็บของก็น่ารัก เบาะดีไซน์สวยมาก เบาะตัวนี้ก็สวย สามารถพับเบาะได้นะคะ เป็น หกสิบสี่สิบ ค่ะ สามารถเพิ่มขนาดของห้องสัมภาระได้ด้วยค่ะ ประตูด้านข้างค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราจะเจอกับสีแดงแบบนี้ที่เป็นหนังค่ะ ตัดกับด้ายสีแดงเป็นซอฟต์ทัช ทั้งบานเลยตัวนี้ที่เป็นสีแดง ตัวเปิดค่ะ เป็นสีเงินค่ะ ตัวกระจกเป็นกระจกไฟฟ้า สามารถวางของวางเอกสารต่างๆ ด้านล่างได้ค่ะ ภายในสวยมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวเราไปรับชม ฝั่งด้านข้างคนขับกันค่ะ ตัวด้านข้างค่ะ ประตูด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเช่นเดียวกันกับตัวของผู้โดยสารด้านหลัง แต่ก็จะมีตัวปรับ กระจกแบบไฟฟ้าและพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ ด้านบนค่ะ ล็อกและปลดล็อกกระจกค่ะ ตัวเปิดจะเป็นสีเงินแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซอฟต์ทัชทั้งบานแบบนี้เหมือนกัน กระจกไฟฟ้า อัตโนมัติทั้งสี่บาน ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายคุ้มค่าราคาค่ะ ตรงนี้ก็สามารถวางขวดน้ำวางของวางบัตรจอดรถหรือเอกสารต่างๆของเราได้ค่ะ ด้านนี้ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เราจะเจอกับเบาะไฟฟ้า ดีไซน์สวย เบาะเขานิ่มมากเลยค่ะ และที่สำคัญตัวเบาะตัวนี้ค่ะ ก็จะรับกับสรีระของเราให้ดูดีไซน์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ขับขี่ได้ด้วยแบบ เหมือนเรานั่งรถแข่งเลย แล้วตรงที่รองคอตรงนี้ค่ะ จะเป็น Alcantara เขาทำมาดีไซน์สวยมาก ด้านข้าง จะเจอกับตัวช่องปรับอากาศดีไซน์กลมๆแบบนี้ค่ะ ปุ่ม Start Stop ค่ะ ช่องเก็บเหรียญเก็บบัตรจอดรถตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถปรับระดับ ของ ไฟหน้ารถได้ค่ะ ถึงสามระดับเลย ลงมาด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะเปิดห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้ ใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะ น่าใช้มากเลยค่ะ และที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ดาว หกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องผู้โดยสารกันค่ะ และตอนนี้ค่ะ เราอยู่ในตัว MG HS ตัว X ค่ะ เรามาดูเรือนไมล์กันค่ะ เรือนไมล์ของตัวนี้ค่ะ จะเป็น จอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ เรากดให้ดูเลย นี่ค่ะ หน้าจอเรือนไมล์ ดีไซน์สวยมากเลยค่ะ จอขนาดใหญ่เลยตรงกลาง ขนาด เจ็ด นิ้ว พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ด้านซ้ายจะสั่งการหน้าจอวิทยุค่ะ หน้าจอสัมผัส สามารถรับสายได้ค่ะ ด้านขวาค่ะ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ค่ะ และตัวปุ่มตัวระบบของหน้าจอเรือนไมล์ค่ะ และที่เห็นอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะเป็น Super Sport ในโหมดในการขับขี่ค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ ถ้าเรากดตัว Super Sport ค่ะ ตัวเข็มไมล์ตัวนี้ค่ะ จะเปลี่ยนเป็นสีแดง แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้โหมดนี้ ตัวเข็มไมล์ค่ะ จะเป็นสีปกติเลย ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ บวกลบตัวนี้จะเป็น Paddle Shift ค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ ด้านขวาจะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ และที่สำคัญค่ะ ลงมาตรงกลางตรงนี้ค่ะ จะเจอกับตัวก้าน Adaptive Cruise Control ค่ะ ของตัวนี้สามารถดันเข้ามาได้เลย เรามาดูหน้าจอวิทยุกันค่ะ หน้าจอวิทยุค่ะ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้วค่ะ สามารถปรับระดับอุณหภูมิได้ค่ะ และปรับขนาดพัดลมของเราได้ค่ะ สั่งงานง่ายเลย มีให้เราเล่นได้อีกเยอะเลย ตัวแผนที่ แบบนี้ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ นี่ค่ะ ที่เป็นจุดเด่นของเขาในตัวรุ่น X คันนี้ค่ะ จะเป็นไฟ Ambient Light ภายในห้องผู้โดยสารตรงนี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีเลยค่ะ เราสามารถตั้งค่าของเราเองได้ จะเป็นอัตโนมัติกำหนดเองก็ได้ค่ะ ถ้าเราเลือกกำหนดเองตัวนี้เขาจะมีสีให้เราปรับเลือกได้ค่ะ จะเปิดเป็นกระพริบหรือปิดกระพริบได้ค่ะ สามารถตั้งค่าเองได้ น่ารักมากเลย แล้วก็สามารถเลื่อนดูตั้งค่าได้เลย ระบบไฟ การล็อกประตู ประตูท้าย แล้วก็สามารถรีเซ็ตระบบประตูได้ค่ะ ใช้งานง่าย มี Navigator มาด้วย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เป็นรูปรถวิ่งอย่างนี้เลยค่ะ ก็สามารถดูได้รอบทิศทางเลย เก๋ดี ชอบนะ ตรงกลางค่ะ จะเจอกับช่องปรับอากาศ สอง ช่องค่ะ ดีไซน์สวย แยกซ้ายขวาได้ค่ะ ลงมาจะเจอปุ่มระบบต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มหน้าจอ ปุ่มการขับขี่ของรถ การตั้งค่าของรถ อุณหภูมิภายในห้องผู้โดยสาร ตัวปรับระดับต่างๆ เปิดปิดพัดลมค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะเจอกับตัว Power Outlet Charge สิบสอง โวลต์ หนึ่ง จุดค่ะ ด้านขวา ช่องเสียบ ยู เอส บี สอง จุดค่ะ สอง จุดเลย ตรงกลางค่ะ จะเจอกับเกียร์อัตโนมัติ ฝั่งซ้ายจะเปิดห้องสัมภาระด้านท้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบไฟฟ้า ด้านขวาจะเป็นไฟฉุกเฉิน เป็นโหมดในการขับขี่ค่ะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ลงมาตรงนี้ค่ะ จะเจอกับปุ่มช่วยลงทางลาดชันค่ะ ตัวนี้ เบรกมือไฟฟ้า และตัว ออโต้โฮค่ะ ช่องวางแก้วน้ำสองช่องค่ะ ตัวพนักพิงแขนหรือเกาะกล่องเก็บของตรงกลางตรงนี้ค่ะ จะเป็น soft touch นิ่มๆสีแดงค่ะ เปิดขึ้นมาใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายกว้างขวางค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการใช้ตรงกลางสามารถปิดได้นะคะ เปิดปิดได้เลย เบาะของผู้โดยสารค่ะ ด้านข้างตัวนี้ก็จะดูดีไซน์สปอร์ตค่ะ เป็นเบาะหนังสีแดงตัดกับตรงปีกด้านข้างที่เป็นสีดำค่ะ และด้านบนค่ะ จะเป็นเหมือน รองที่ตรงรองคอตรงนี้ค่ะ จะเป็นเหมือน Alcantara ดีไซน์สปอร์ตและหรูไปในตัวเลยค่ะ เบาะตัวนี้ค่ะ จะเป็นเบาะไฟฟ้า สามารถปรับเบาะเอนเบาะได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ ลงมาตรงกลางตรงนี้ค่ะ ไฟ ambient light เห็นไหม สวยเลย กล่องเก็บเอกสารค่ะ พร้อมกับไฟภายในห้องกล่องเก็บเอกสาร มีมาหนึ่งจุด ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็น soft touch สีแดงนิ่มๆ ตัดกับด้ายสีแดงแบบนี้ สวยอ่ะ ชอบอ่ะ แล้วตรงนี้ค่ะ ช่องปรับอากาศก็จะเป็นกลมๆ ตามดีไซน์ของเขาเลย ด้านบนค่ะ ที่บังแดดก็จะมาพร้อมกับตัวกระจกทางซ้ายและขวาพร้อมไฟส่องสว่าง ด้านบนเรามาเล่นกันด้านบนดีกว่า ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสาร และที่สำคัญค่ะ คันนี้เขามี panoramic sunroof มาด้วยค่ะ สามารถเปิดใช้งานได้ค่ะ ใช้งานได้ง่ายๆเลย คุ้มค่าราคามากเลยนะ เพราะตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ ตัวโปรโมชั่นของตัว เอ็ม จี เอช เอส รุ่น X คันนี้ค่ะ จะจัดโปรโมชั่นก็คือดาวเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รับรถได้เลยผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ได้ออปชั่นครบครันแบบนี้เลยราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ระบบของตัว เอ็ม จี HS Turbo คันนี้ค่ะ ระบบก็จะมี เอ บี เอส อี บี ดี อี บี เอ ค่ะ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งค่ะ ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบควบคุมการเบรกขณะเข้าโค้งค่ะ และควบคุมการเบรกขณะเข้าโค้งด้วยความเร็วด้วยค่ะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถลของรถค่ะ ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชันค่ะ และระบบควบคุมขณะลงทางลาดชันค่ะ ระบบข้อมูลคร่าวๆของตัว MG HS คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เรามารับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ตัวนี้ก็สามารถเปิดใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ นี่หน้าตาของห้องเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เป็นแบบเบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบค่ะ Direct Injection สี่ สูบแถวเรียงขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซีซี GDI พ่วงเทอร์โบ กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ คูณ แปดสิบหกจุดหก มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้า ที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบ ถึง สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะ ขับเคลื่อน สอง ล้อ รองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดห้า ค่ะ แล้วเราก็สามารถดึงลงมาได้ง่ายๆ สะดวกสบายค่ะ สรุปโดยรวมค่ะของตัว MG HS หนึ่งจุดห้า Turbo รุ่น X คันนี้ค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ และที่สำคัญภายในดีไซน์สวยมากๆค่ะ
ครับก็เราอยู่กับเพจนะครับ รับจอง MG by ผู้การอุเทน ก็วันนี้เป็นรุ่น MG HS นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo รุ่น X ราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นสุดพิเศษ ดาวเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ฟรีชุดแต่งรอบคัน เพียงแค่นะครับ มาทักเข้ามาในเพจของเรานะครับ รับจอง MG นะครับ by ผู้การอุเทน เดี๋ยวผมอุเทนแล้วก็แอดมินนะครับ จะมีเบอร์โทรด้านล่างนะครับ เป็นไลน์นะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์หกสี่ เก้าหนึ่งเก้า ห้าสองหกสี่ นะ อีกครั้งนะครับ ศูนย์หกสี่ เก้าหนึ่งเก้า ห้าสองหกสี่ นะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเพจรับจองรถ MG by ผู้การอุเทนด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
ยังไง ทักเข้ามาหาพี่เขาได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ